ไป เนี่ยพี่น้อง ซดลงไป
ใช่
ซดแจ่วลงไป หวานมาก ตับดีกว่า
เออ คำใหญ่ๆ โลด
เออ คำใหญ่ๆ เพิ่นวะ หวานๆ หวานๆ โอ้ย มันออกพี่น้อง มันออก มันออก ออก สวัสดีครับ kin-kub-ky อร่อยทุกอย่าง เพราะไม่อร่อยเราไม่กิน มื้อนี้ฮะพี่น้อง ถืกเลข <laughs> รับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ถืกเลข เป็นจั่งใด ถืกเลขกันบ่ฮะ ก็เลยได้ฉลองนะฮะพี่น้อง ด้วยซอยจุ๊นะฮะ มีอ้ายลาวเป็นติวเตอร์อยู่หม่องนี้ เพราะว่าแม็กนะฮะ กี้บ่เคยกินจักเทื่อกับซอยจุ๊ นี่จะเป็นเทื่อแรกที่ได้กินซอยจุ๊ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อ ว่าสิแซ่บส่ำใด เห็นเพิ่นกินนะฮะ ในคลิปต่างๆ นี่ก็แบบ โอ๊ย เป็นตาแซ่บแฮง เฮาก็เลยบอกว่า อ่ะ จั่งใดข้อยสิขอลองกินแหน่ กับกินกับผัก แล้วก็แจ่วนี่เฮ็ดเอง ว่าหั่นนะฮะ ขมอำลำอำลำเนาะพี่น้องนะ นะ ขมหลาย ทั้งขมทั้งเค็ม <laughs> จั่งใดพี่ตั้ม มันต้องกินแนวไหน เนี่ยต้องมีโค้ช ซอยกินเลย เราเริ่มต้นจาก ขออนุญาตฮะ
โอ้ ได้ตับงามเลย
ได้ตับงามบ่พี่น้อง เพีย เนื้อก็ตอนบักใหญ่หนึ่งพี่เนี่ย ค่อยเริ่มจากเนื้อก่อนเด้อ จังสิได้บ่ โอ้ มือก็สั่นไปนำ
มือสั่นนี่อยากกิน
มือสั่นถืกหวยดอก ซอยเนื้อกับปุดลุดปิดลิดไปอะล่ะพี่น้อง อ่ะ เอาเลยบ่ เอาเลยบ่
เอาซิมเบิ่ง
เอาซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
ของแซ่บตัว
ของแซ่บ โอ้ จังใดเนาะพี่น้องบัดนี้ ไป คือมันเป็นแบบอยู่ในปาก แต่มันก็แบบหวานหวาน กรึบกรึบมากกรึบกรึบตับดีกว่า
เออข้ามยังไงโหลดเสร็จละ
เออ คำใหญ่ๆเพิ่นวะ ข่อยบ่เคยกินจ้าเถื่อเนาะนี่ก็ได้แต่จินตนาการว่ามันเหมือนกับอะไรนะซาซิมิ
นี่ละ
เนี่ยละเนี่ย พี่ตำซ้อกินไหม
เออ
ต้องคือเบาเท้าบอเถอะต้องสดแซวข้างไปน้ำ
ใช่ไหม
เหมือนกินตับหวานอะ
อืม ในกวดไป
หวานมาก
โอ้คำใหญ่ๆ ใส่
ต้องสีเลยบ่ะ
อันนี้สีเราแล้ว
ต้องสดแซวลงไป
ใส่ซิมเบิ้ง บุ้ย คุณ
คักคัก
อืม
จังได
อืม
เอาอย่างต้องการกินบ่ะ
อืม
จังไดพี่ตั้ม แซ่บ ไหวกับไหวบ่ไหวกับบ่ไหวทำตัว
อุ้ย
คำใหญ่โพด โอ้ จังหวะมันคำใหญ่โพดแต่ตับนี่หวานตับหวานอีหลีตับหวานอีหลีพี่น้องไป มันต้องกินกับผักน้ำจิ้มเนี่ยได้หลาย ขออนุญาตฮะ นะพี่น้อง สดลงไป
โอ้ย เอาเลยแล้วกันไอ้เรียกมัน
อืม
บอกพี่ ให้กำลังใจ
โอ้ยมันออกพี่น้องมันออกมันออกออก มีตั้งมาลาผ้าหากใจ เอาน้ำมาให้กินนะน้ำ มันแซ่บเด้แต่ว่ามันออกตายแล้วผ้าออกแล้วเรากินตับตอนใหญ่โพด โอ้ย พ่อเยอันนี้อ่ะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยกันลมหนาวเย็นวีวีวีเด้ อ่ะกินตอนใหญ่บ่ได้ดอกกินตอนน้อยๆนี่ละอ่ะ กินซ้ำกินได้แต่แซ่บมันหวาน อีหลีมันหวานเด้ ต้องกินชิ้นเล็กๆจะไปกินชิ้นใหญ่โพด ลมเย็นวีวีวี เขาบอกว่าจะเดินสายกินฮะต้องเคยผ่านการกินจุเนื้อมาก่อนอันนี้ไปเขียง สดๆเลยเด้บอกเราว่าขออันเนื้อแน่สิเอาไปจุกินนะฮะ แต่ว่าเนื้อมันแบบมันบ่คือเนื้อเอาไปย่างเอาไปต้มเด้มันจะแบบเนื้อแบบลายดีกว่าเนาะ จุ่ม ใส่น้ำจิ้มเนี่ย ต้องแบบ ผักหลายๆ บ๊อบบี้ลูก กินกับหมา หมาข้างล่าง บ๊อบบี้ลูกขึ้นมาลูก บ๊อบบี้กินไหมลูกเนื้อสดเนี่ย กินได้อยู่พี่น้องแต่ว่าให้มักหลายบ่ก็บ่ได้มักดอกเพราะว่าบ่ได้กินของสดปานใด เอาตับอีกสักตอน หวานหวานฮะตับหวาน ช่วงนี้กินของสดได้ ถ้าเนื้อเนี่ยกินได้เนาะเพราะว่า มันเนื้อมันสะอาด กินสินมันใหญ่ดอกพี่น้อง หวาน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  กินผักแกะเวลาเนี่ยแซ่บ เอาล่ะ พี่น้องทากินน้ำร้ายหลายเพื่อเพื่อนบ่กล้ากินน้ำเพื่อนเก่งนะฮะคือจะไปกินกับพี่กับน้องกันเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่กับ Happy New Year นะครับมีความสุขกันมากๆนะครับก็คิดหวังสมใดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงเด้อกินก็ให้มีความสุขอุดมสมบูรณ์กินไปน้ำกันกินแสบกินนัวไปทั้งสี่ละพี่น้องนะอ่ะกินไปกับกี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินไปละสิน้องสนิทละบ๊ายบาย ใคร ใส่สักหน่อยหนึ่งเนาะ สิได้แบบกลมกล่อมกลมกล่อม พอดีหยาบเลยน้ำปลาใส่ลงไป อ่ะบพอจังเติม ผักหนุ่มลงไป แขกไปก่อน
ดีนะแล้ว กินดีมันบ่โขมันนาน
ทำใจกันนะ พริกเบิร์ดล่ะเนื้อกัดตามเอาพริกเผ็ดอยู่ พอละนะได้ละ เนื้อมันน่าจะดีมากเลยอ่ะเนื้อเนี่ยนะ